สวัสดีทุกผู้ชมครับ กลับมาแล้วครับกับการตามหาเซตสวอนเลคครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของการตามหาเซตสวอนเลคแล้วนะครับ คลิปที่แล้วคลิปที่หนึ่งเราได้ถุงกอล์ฟสวอนเลคชิ้นนี้มา ก็วันนี้เรามาดูกันว่าอีกห้าสิบชิ้น ผมจะได้เซตสวอนเลคเพิ่มไหม เพราะถ้าได้มาอีกสัก สองชิ้นนี่ถ้าได้มาสองชิ้นก็กลายเป็นสามชิ้นสถานะทั้งหมดเพิ่มเป็นเจ็ดเลยนะโอ้โหเรียกว่า เทพขึ้นมาทันทีเลยแหละ เอาละ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปที่ แมตช์เกรดกันครับเพื่อตามหาเซตสวอนเลคกันดีกว่า มาแล้วครับห้าสิบกล่องครับ ดูข้อมูลรางวัลที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับอ่า แล้วก็ผมก็จะเหมือนเดิมนะก็คือครั้งที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ จะมาที่กล่องพัฒนาการสุดหรูนะครับมาที่กล่องนี้นะ ส่วนที่เหลือก็พัฒนาการธรรมดานะ นี่ โอเค เรามาเริ่มกล่องที่หนึ่งกันเลยดีกว่า ดูว่าจะได้เซตสวอนเล็กเพิ่มเติมหรือไม่ กล่องที่หนึ่งไป วิ่งยังไม่ได้อะไรครับตอนนี้ กล่องที่สองไป มาจ้า กล่องที่สามไป กล่องที่สี่ โอ้ลำนี้ได้เยอะ กล่องที่ห้าไป โอ้สี่ชิ้นสี่ชิ้นก็ยังไม่ได้อะไรนะครับ กล่องที่หก ก็ได้เยอะดีนะสี่ชิ้นเนี่ย กล่องที่เจ็ด อ่าเหลือสามซะแล้ว กล่องที่แปด โอ้ได้สี่ชิ้นจ้า ไปกล่องที่เก้า วิ่ง เอาละครับมาถึงกล่องที่สิบแล้วครับก็คือเราก็จะ อัปเกรดขึ้นไปนะครับให้กลายเป็นกล่องพัฒนาการสุดหรูนะครับสีชมพูใช่เอาละ แกเรามีอยู่โอเคเยอะอยู่อัปเกรดครั้งที่หนึ่งวิ่งอ่า อัปเกรดครั้งที่สอง วิ่งเอาละครับ จุไอเทมมากกว่าสามเท่านะครับหมายความว่าได้ไอเทมสามเท่านะถ้ากล่องธรรมดาได้หนึ่งอันกล่องสุดหรูก็จะได้สามอันนั่นเองนะครับ ผมนึกว่าได้รางวัลแบบปริมาณแบบ อะไรนะ นึกว่าจะได้แบบถ้ากล่องธรรมดาได้ได้สองอันแต่กล่องกล่องสุดหรูจะได้แบบห้าอันไม่ใช่นะครับแค่ปริมาณเยอะจำนวนอะไรนะเยอะขึ้นปริมาณเยอะขึ้น นี่ไงนี่ไง ก็เนี่ยก็สิบถึงยี่สิบใช่ไหมยี่สิบถึงสี่สิบแล้วก็สามสิบหกสิบนั่นเอง กล่องที่สิบไป เยอะขึ้นขอทองไหม ทองไง ก็ได้มาเยอะขึ้นครับเยอะขึ้นแต่ก็ไม่ได้อะไรครับ <laughs> อ่ะกล่องที่สิบเอ็ดครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตำนานตำนานสวอนเล็กมาแล้วหนึ่งชิ้นเฮ้ย อย่าซ้ำขอแค่อย่าซ้ำก็พอ เฮ้ยหนึ่งสองสามมา อืม จะด่าออกมามันก็คำหยาบเนาะ เฮ้ย ถ้าด่ามาตะกี้นี่คำหยาบเลยแหละ เอ้ยอะไรกันเนี่ย อุตส่าห์ดีใจ เฮ้ยเจ๋ง อ่าอ่าอ่าไหนๆก็มาหนึ่งชิ้นแล้วอ่ะ ของที่สิบสองครับของที่สิบสอง เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ กล่องที่สิบสาม ยังถอนหายใจไม่เลิกครับยังถอนหายใจไม่เลิกยังเครียดอยู่ กล่องที่สิบสี่ ก็ยังไม่ได้เลยครับ กล่องที่สิบห้า กล่องที่สิบหก ที่สิบเจ็ด กล่องที่สิบแปด กล่องที่สิบเก้า แต่ว่าไปนี่ยังไม่เห็นชั้นยอดสักชิ้นเลยนะเนี่ย ชั้นยอดอยู่ในนี้บ้างไหมเราไม่เห็นไม่เห็นสักชิ้นเลย อ่ะละกล่องที่ยี่สิบครับ เรท เรื่องกุญแจน่าดูเลย ยอมครับยอม เอาละ มันจะได้อะไรเนาะมากล่องที่ยี่สิบ ทองไม่ทอง ถ้าปริมาณเยอะกว่าสามเท่าก็จริงครับแต่ว่าไอเทมแบบไอเทมดิอุปกรณ์ที่ได้มันก็โอ้โหนี่ระดับธรรมดาเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะคือมากกว่าสามเท่าอะโอเคเข้าใจแต่อุปกรณ์ที่ได้เนี่ย ระดับธรรมดาเลยนะทั้งๆที่บอกว่าเพิ่มอัตราตรงนี้ เพิ่มอัตราที่จะได้นะโอ้โหอะไรเนี่ย กล่องที่ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิบสี่ โอ้ห้าอันเลยเหรอ โอ้ยนึกว่าจะได้อะไรแบบเอ่ออีโมจิออกมาสิ <laughs> กล่องที่ยี่สิบห้าครับครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วมีตำนานออกมาหนึ่งชิ้นแต่หนึ่งชิ้นซ้ำๆมาทำไม เฮ้ย กล่องที่ยี่สิบหกครับ เออ ที่ชั้นยอดหายไปในหมดเนี่ยไม่เห็นสักอันเลยเนี่ยกล่องที่ยี่สิบเจ็ด โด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 มีอะไรเลย กล่องที่ยี่สิบแปด โอ้ อะไรกันนี่ กล่องที่ยี่สิบเก้า ยังไม่เห็นชั้นไออุปกรณ์ชั้นยอดเลยเนี่ย ยี่สิบเก้ากล่องอะนะเฮ้ย เอ้ากล่องที่ยี่สิบกล่องที่สามสิบ อัปเกรด อืม อัพไป เพิ่มอัตราเพิ่มอัตรานี่มันไม่ควรจะได้อุปกรณ์ระดับธรรมดาเลยนะจริงๆแล้วเอาจริงมันควรจะได้แบบขั้นต่ำก็คือ ชั้นยอดกับ เอ่อ ตำนานนะเฮ้ยกล่องที่สามสิบมาทอง ให้ทอง ก็ได้อุปกรณ์หายากมาหนึ่งชิ้น ก็ยังไม่ใช่ชั้นยอดอยู่ดี กล่องที่สามสิบเอ็ดครับ อีตำนานสักชิ้นสินะ ขอเซตสวอลเล็กสักชิ้นสินะ อย่างงกกันจี มาสินะมาหน่อยนะ แต่ชั้นยอดหายไปไหนหมด สามสิบสาม โอ้ สามสิบสี่ สามสิบห้า โอ้ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ไม่ทองอีกแล้วเหรอ ฮะ ตำนานสักชิ้นสินะออกมาชิ้นเดียวเองแล้วก็มาซ้ำด้วยอ่ะ โคตรไร้ประโยชน์สิ้นดีเลย สามสิบเก้าครับสามสิบเก้า โอ้ย อัปเกรดกล่องที่สี่สิบ วิ่ง วิ่งเอาละครับ กล่องที่สี่สิบจงสีทองจงทอง เหลืออีกสิบกล่องสุดท้ายครับขอบนก่อน คือ ยังไม่เห็นสีม่วงชั้นยอดสักอันเลยนะครับสี่สิบกล่องผ่านมาเนี่ย แล้วก็ได้ตำนานมาหนึ่งชิ้นออกมาซ้ำอีก คือมันแกล้งกันเกินไปแล้ว สี่สิบเอ็ดครับมา เฮ้ยเนาะ สี่สิบสองครับ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด อะไรวะ อ่ะ สี่สิบแปด อืม อ่ะ สิบเก้า อ่ะ ห้าสิบ ลองสุดท้ายแล้วครับห้าสิบแล้วครับ อืม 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 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ